สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า มื้อนี้บรรยากาศดีอยู่จ้า มื้อนี้เช้าวันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 มีแดดแหน่จักหน่อยจ้า มื้อนี้อีแม่ก็เลยตื่นแต่เช้ามาซักผ้าตากให้บักหล้าจ้า บักหล้าก็นอนหลับแล้วล่ะพี่น้อง นอนหลับแต่เช้า บรรยากาศก็ดีอยู่ บักหล้าก็นอนอู่เนาะ อีแม่เอาลงนอนอู่กวยก่อน จักหน่อยอีแม่ก็สิอุ้มบักหล้าลงนอนที่นอน เพราะว่าอีแม่สิได้เฮ็ดงานบ้านเฮ็ดเวียกเนาะจ้า ถ้านอนอู่เพิ่นสิให้แม่กวยแหมพี่น้อง ถ้ามานั่งกวยกันอยู่นี่ก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แม่ก็ต้องเอาลงนอนที่นอน เพราะว่าเพิ่นนอนโดน นอนที่นอนเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงจ้า ถ้านอนอู่เพิ่นก็นอนคราวเดียว ถ้าบ่มีคนกวย ถ้ามีคนกวยเพิ่นก็นอนโดนอยู่ อีแม่ก็อุ้มบักหล้าลงไว้นอนที่นอน บางมื้อเพิ่นก็อยากนอนอู่จ้า บางมื้อเพิ่นก็นอนที่นอนเลย แล้วแต่ความสะดวกของเพิ่นเนาะ บางทีเพิ่นก็อึดอัดเนาะ นอนอู่เนาะ บางทีนอนที่นอนเพิ่นก็บ่คับบ่แคบเนาะพี่น้อง เพิ่นก็โล่ง เพิ่นก็นอนดีเนาะจ้า หลับสบายเลยจ้า น้องมังกร อีแม่ก็สิไปเฮ็ดเวียก บัดทีนี้ ปัดฝุ่นกวาดฝุ่นแมง แมงไม้ แมงน้อยๆ มานำไฟแหมพี่น้อง หลายหลาย ยามมื้อคืนมันมาตัวน้อยๆ น่ะ มันลอดมุ้งลวดออกมา ยามมื้อเช้าเราก็ต้องกวาดต้องปัดทำความสะอาดทุกมื้อจ้า ถ้าบ่ปัดก็บ่ได้เด้แม่พี่น้อง มันมีแมง แมงเพลี้ยน่ะ มดแดงเข้ามา มดแดงน้อยเข้ามากัดแมง แมงที่ตาย มดแดงน้อยก็เข้ามาเจาะ บัดนี้ ย้านมดแดงกัดบักหล้า อีแม่ก็ต้องทำความสะอาดทุกมื้อ กวาดทุกเช้าทุกแลง แมงมันลอดมุ้งลวดเข้ามาได้เนาะพี่น้อง ยามเราเปิดไฟยามมื้อแลงน่ะแหมจ้า แม่ก็ฟ้าวเฮ็ดเวียก ฟ้าวกวาด ฟ้าวถูเฮือนซั้นเด้ ซามลูกชายหลับ เฮ็ดหยังแฮงก็บ่ได้ ป๊อกๆ แป๊กๆ แฮงก็บ่ได้ ย้านเขาตื่น ย้านบ่แล้วเวียกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้า วิถีแม่ลูกอ่อน ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกิน ถ้ากินข้าวก็ฟ้าวกินเนาะพี่น้องเนาะ ย้านลูกตื่น ย้านลูกไห้ เฮ็ดหยังก็ต้องฟ้าว ฟ้าวลุกแต่เช้าเฮ็ดเวียก มื้อเช้านี่ก็ฟ้าวลุกแต่เช้าเฮ็ดเวียก เฮ็ดแนวอยู่เฮ็ดแนวกิน บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ ว่าสิแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากดมาให้พี่น้องเบิ่ง ก็ฟ้าวเฮ็ด ก็บ่ได้ถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่ง ก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดนี่ล่ะพี่น้อง เว้าหลงหน้าหลงหลังแล้วล่ะ เว้าสับไปสับมาแล้วล่ะ ลิ้นแม่ลูกอ่อนก็พันกันแล้วพี่น้อง ฟ้าวถู ฟ้าวถู บัดนี้ถ้าลูกชายตื่นซั้นเด้ ลูกชายตื่นก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเด้พี่น้อง เฝ้ากันอยู่จั่งซั้นล่ะ เฝ้ากันอยู่เบิดมื้อ พ่อเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานคือเก่าล่ะจ้า ไปเฮ็ดงานไฟ จักหน่อยเขาก็สิหยุดแล้ว ก็สิลอยกระทง อยู่วัดเพิ่นมีงานเนาะจ้า มีงานประเพณีลอยกระทง ปีนี้เพิ่นจัดไวจ้า เพิ่นสิจัดวันที่เท่าใดบุ ได้ยินแต่ว่า 13 14 15 มีรำวงจ้า มีรำวง 3 มื้อ มาเด้อพี่น้อง มาเที่ยวรำวง มาเที่ยวงานอยู่วัดม่อนเด้อจ้า มาเต้นรำวงนำกันเด้อ ผู้ใดมักม่วน บัดนี้บักหันมาลูกชายตื่นเด้อพี่น้อง บัดนี้ตัดภาพมาหม่องลูกชายตื่น บัดนี้เล่นผู้เดียวพี่น้อง เล่นอยู่ที่นอนผู้เดียว รอแม่เนาะ แม่เฮ็ดเวียกหันซ้ายหันขวา บักหล้าตื่นแล้ว อีแม่ก็ว่าบักหล้าถ่าอีแม่อยู่บ่อนนอนเด้อ อีแม่ไปเฮ็ดเวียกคราวเดียว เพิ่นก็เล่นพอเพิ่นอยู่หั้นล่ะ ดิ้นดาวๆ เดี่ยวๆ ของเขาอยู่นั่นล่ะ อยู่บ่อนนอน ฮ้องแอ้วๆ อยู่ผู้เดียว แล้วหันไปเบิ่งพัดลม แล้วก็ฮ้องใส่พัดลมพี่น้อง เล่นกับพัดลม เหลียวเบิ่งผ้าม่าน เหลียวเบิ่งหลอดไฟอยู่พอปานนั้นล่ะ บ่มีคนเลี้ยงซอยก็ปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะจ้า
ใส่ล่ะ นี่เนาะค่ะ คุณแม่สิขัดลิ้นให้น้องเนาะค่ะ แปรงสีฟันน้อยนี่ค่ะ ใส่ อีแม่ทำความสะอาดให้ก็ได้ กิ๊ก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  แอะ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  แอะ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  แม่ก็แลบลิ้นนำ แม่เอาลิ้นออกให้ แอะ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  อ้าปากขึ้น อ้าปากขึ้นเร็วๆ อีแม่ขัดลิ้นให้เนาะ นี่ แอะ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  เออ พุทโธ อ่ะ แอะแอะแอะ เร็วๆ แอะแอะ อีกเร็วๆ อีแม่ขัดลิ้นให้ ลิ้นมันขาวเร็วๆ แปรงฟันเนาะลูกเนาะ ทำความสะอาดเนาะ ลิ้นสิเป็นเชื้อราเนาะลูกเนาะ บ่ติงลูก บ่ติง นั่น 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 ลิ้นสิบ่งาม ลิ้นมีหนอนนั่น ไอ้ เหม็น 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 พุ้นเห็นบ่ พ่อๆ แม่ๆ เพิ่นเบิ่งอยู่พุ้น เบิ่งว่าบักหลาเก่ง หลาอีแม่ทำความสะอาดให้ บักหลาเก่งคือหยังนี่ครับ บ่หยอเด้ เอามาแม่เบิ่ง แม่ทำความสะอาดให้ บักหลาคือเก่งแท้บ่นั่น พ่อๆ แม่ๆ เบิ่งอยู่นั่น บักหลาเก่งเด้ครับ บักหลา บักหลาเก่ง เออ นั่นเห็นบ่ บักหลาว่า บักหลาเก่งเด้ครับ พ่อๆ แม่ๆ ครับ บักหลาแปรงลิ้น ลิ้นบักหลาขาว บักหลาเก่งครับ <laughs> ครับผม บักหลาคนเก่งนะลูกเนาะ ครับ เออ เก่งหายคนอีหยัง นั่นให้อีแม่แปรงลิ้นให้เนาะลูกเนาะ คนเก่ง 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 บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ